เทศบาลนครสมุทรสาครนะคะ ได้ประดับไฟเต็งลั้งต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเล่งเกียฉู่ สืบสานตำนานมังกร ภายใต้โครงการเทศกาลนครแห่งอาหารทะเล ในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในเทศกาลตรุษจีน ประจำปี 2566 ค่ะ ความสวยงามจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากข่าวนี้ค่ะ เทศบาลนครสมุทรสาครได้เนรมิตสวนสาธารณะข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร โดยการประดับไฟสวยงามและจัดทำอุโมงค์เต็งลั้งกว่า 1,000 ใบ เพื่อเตรียมพร้อมการจัดงานเทศกาลตรุษจีนเล่งเกียฉู่ สืบสานตำนานมังกร ซึ่งในโซนสวนสาธารณะ 60 พรรษามหาราช ข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร เป็นการจัดงานในส่วนของเทศบาลนครสมุทรสาคร ภายใต้โครงการเทศกาลนครแห่งอาหารทะเล กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2566 ซึ่งงานจะมีขึ้นในวันที่ 19 ถึง 23 มกราคมนี้ค่ะ ทั้งนี้ภายในงานจะมีร้านค้าชุมชนในจังหวัดสมุทรสาครกว่า 60 ร้านมาตั้งร้านเพื่อให้ประชาชนได้ช็อปชิมชิลในบรรยากาศชิลๆ รวมถึงได้จัดอุโมงค์เต็งลั้งยาว 40 เมตร ภายในสวนสาธารณะ และซุ้มสวยๆให้ถ่ายรูปเช็คอินกันด้วย และที่สำคัญในงานนี้จะมีวงดนตรีชื่อดังมาเล่นคอนเสิร์ต โดยในวันที่ 19 มกราคม พบกับวง Yes Indeed วันที่ 20 พบกับต้ามิสเตอร์ทีม และจักรชวิน ส่วนวันที่ 21 นั้นจะพบกับหมูมูซู วันที่ 22 พบกับกวินดูวาน และวันที่ 23 พบกับนิกรณวี และดิวภัทรพลเดอะสตาร์ โดยคอนเสิร์ตจะเริ่มเล่นตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสวนสาธารณะ 60 พรรษา ข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครค่ะ